แล้วดูว่าอยู่ผมนายดีเคนะวันนี้พี่จะมาสุ่มสกายวิงมังกรเหล็กนะครับคุณดูนะที่เพิ่งกลับมานะคุณดูนะก็กลับมาเป็นครั้งที่อะไรวะน่าครั้งแรกหรือครั้งสองอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไม่รีรอนะคุณดูขออนุญาตมาสุ่มดีกว่านะครับก็ในส่วนของสกายวิงตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่าเข้าห้องนะคุณดูนี่เลยครับ แล้วก็จะเป็นตัวสกายวิงนะผมนี่เลย ก็จะเป็น ต้นแบบก่อนที่จะเป็นมามังกรฟ้านะคุณดูนะตัวแรกในมังกรที่เข้ามานะตัวนี้ผมว่าแบบโคตรตึงนะครับคุณดู ใครจะเอาก็แบบ เอาละกันครับคุณนะก็มาส่งมาสุ่มเอาละกันเนาะ มา ขออนุญาตมาเช็คเรตติ้งเลยดีกว่าครับคุณดูว่า9เพชรผมจะออกหรือเปล่านะครับคุณดูนะสกายวิงตัวนี้มา ปุ๊บ อะไรยังไงจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พลาดไป นิดเดียวคุณดูพลาดไปนิดเดียวมาปุ๊บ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  พลาดอีกหนึ่งช่องครับคุณดูนะ ขออนุญาตสุ่มเลยดีกว่าครับมาดูมา หมุนต่อ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหพลาดไปช่องเดียวอีกแล้ว99เพชรมาดูจะได้หรือเปล่าครับ ปึ๊บ ดวงมีหรือเปล่าพกดวงมาเลยหรือนี่ เฉียบจี๊ด ปึ๊บ ปึ๊บ มา399ขอสกายวิง ได้ในส่วนของท่าสกายวิงมานะคุณดูนะ นี่เป็นท่าตัวนี้นะครับมาดู มา ต่อดีกว่า499มาเลยครับคุณดูโอ้โห โคตรได้โคตรตึงครับคุณดูนะ นะ เดี๋ยวพี่จะพามาลองใส่นะคุณดู มารอดูเลยดีกว่า สักครู่นะครับอ๋อนี่สกายวิง ตัวนี้พี่ก็มีตัวนี้อยู่แล้วเนาะว่าจะใช้ตัวนี้อยู่ นี่นะคุณดูสกายวิงจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของท่าเข้าห้องนะคุณดู อันนี้นี่นะคุณดูนี่ไอ้ปะ ปึ๊บ เป็นท่ามังกรนะคุณดูนะโคตรได้โคตรตึงนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วคุณดูก็จะมาสุ่มสกายวิงคุณดูนะครับใครชอบวันนี้ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะคุณดูนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you again นะผม